วิชานาฏศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง บทที่สี่ นาฏศิลป์พื้นฐาน การแสดงบทบาทสมมุติ การแสดงบทบาทสมมุติ เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบสิ่งต่างๆ เช่น การเลียนแบบธรรมชาติ คนและสัตว์ เป็นต้น แบบที่หนึ่ง การเลียนแบบท่าทางของสัตว์ การเลียนแบบท่าทางของสัตว์ เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายที่เลียนแบบท่าทางหรือพฤติกรรมของสัตว์ เช่น กระต่าย การเลียนแบบม้า การเลียนแบบกบ การเลียนแบบลิง การเลียนแบบกวาง กิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ ให้นักเรียนฝึกแสดงท่าทางเลียนแบบสัตว์ ตามภาพสัตว์ดังต่อไปนี้ เลียนแบบท่าทางของกวาง เลียนแบบท่าทางของไก่ เลียนแบบท่าทางของนก เลียนแบบท่าทางของเป็ด ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ